หลอนทุกคืน
ในโรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ชานเมือง มีตึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ชื่อว่า ตึกสีสุข ตึกนี้เคยเป็นหอผู้ป่วยหนักและผู้ป่วยติดเชื้อ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในคืนพายุใหญ่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตึกนี้ก็ถูกปิดตาย หลายคนเล่าว่าในคืนไฟไหม้ มีผู้ป่วยหลายสิบคนติดอยู่ในตึกและไม่สามารถหนีออกมาได้ บางคนเสียชีวิตเพราะไฟ บางคนเพราะควันพิษ และบางคนไม่มีใครพบศพ เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลยังคงพูดถึงเสียงประหลาดที่ดังออกมาจากตึกในยามค่ำคืน ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถเข็น เสียงคราง หรือแม้แต่เสียงเรียกที่ดังมาจากเตียงหมายเลข สิบเจ็ด อิงอ่อน พยาบาลใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงาน ได้ยินเรื่องราวของตึกสีสุขจากเพื่อนร่วมงานในช่วงพักดึก พี่ว่าตึกนั้นน่ากลัวจริงหรือคะ อิงออนถามอย่างไม่เชื่อ เธอไม่เชื่อใช่ไหมล่ะงั้นลองเข้าไปเองสิ พี่พยาบาลคนหนึ่งพูดพร้อมหัวเราะ คำท้าทายทำให้อิงออนรู้สึกอยากพิสูจน์ความจริง เธอคิดว่ามันคงไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องเล่า เธอจึงตัดสินใจที่จะไปสำรวจตึกสีสุขด้วยตัวเองในคืนนั้น คืนวันศุกร์ที่เงียบสนิท อิงออนเดินไปยังทางเดินที่นำไปสู่ตึกสีสุข ทางเดินนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากไฟฉายในมือของเธอ เมื่อมาถึงประตูเหล็กของตึก เธอสังเกตเห็นว่าแม่กุญแจเก่าๆบนประตูนั้นถูกเปิดออกเอง คงมีคนมาทำความสะอาดละมั้ง เธอพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะผลักประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นและบรรยากาศเย็นเยือกทำให้เธอขนลุก เธอส่องไฟไปตามทางเดิน และเห็นเตียงผู้ป่วยที่ถูกทิ้งร้างตั้งเรียงรายอยู่ตามทาง เสียงล้อเตียงดังขึ้นเบาๆจากที่ไกลๆ กึก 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 เธอเดินไปจนถึงห้องโถงใหญ่ ซึ่งมีเตียงผู้ป่วยตั้งเรียงรายอยู่ เธอสังเกตเห็นว่าเตียงหมายเลข สิบเจ็ด ดูเหมือนจะยังใหม่กว่าที่อื่น และมีผ้าห่มพาดไว้อย่างเรียบร้อย ในขณะที่เธอกำลังจ้องเตียงนั้น เสียงครางเบาๆดังขึ้น ช่วยด้วย เธอหันไปมองรอบตัวแต่ไม่พบใคร เธอจึงเดินเข้าไปใกล้เตียงหมายเลข สิบเจ็ด เพื่อสำรวจ ทันใดนั้น ผ้าห่มบนเตียงขยับเอง เผยให้เห็นเงาร่างของหญิงสาวที่นอนอยู่ ใบหน้าของเธอซีดขาวดวงตาว่างเปล่า เธอมาแทนที่ฉันใช่ไหม หญิงสาวพูดด้วยเสียงเย็นเยือก อิงออนรู้สึกเหมือนร่างกายไม่สามารถขยับได้ เธอยืนตัวแข็งทื่ออยู่ข้างเตียง ร่างของหญิงสาวบนเตียงค่อยๆลุกขึ้นมา และเอื้อมมือไปจับแขนของอิงออน เธอพยายามดิ้นหนีและวิ่งไปที่ประตูทางออก แต่พบว่าประตูทุกบานถูกล็อกจากด้านนอก เธอจึงรีบวิ่งไปยังหน้าต่าง แต่พบว่าภายนอกมีเพียงความมืด เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากทางเดินข้างหลังเธอ พร้อมเสียงรถเข็นที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ เงาร่างของผู้ป่วยหลายคนปรากฏขึ้นตามมุมต่างๆของตึก พวกเขาเดินเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพบเพียงไฟฉาย และกระเป๋าของอิงออนวางอยู่ข้างเตียงหมายเลขสิบเจ็ด ไม่มีใครพบตัวเธอ เพื่อนพยาบาลที่เคยพูดท้าทายอิงออนรู้สึกผิด และตัดสินใจเล่าเรื่องราวนี้ให้คนอื่นฟัง ตึกสีสุขจึงถูกปิดตายอย่างถาวร และเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับคำสั่งไม่ให้เข้าไป แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น เพราะทุกคืนวันพระ เจ้าหน้าที่บางคนยังคงได้ยินเสียงรถเข็น เสียงฝีเท้า และเสียงครางเบาๆที่ดังมาจากตึกสีสุข เธอมาแทนที่ฉันใช่ไหม คำถามสุดท้ายที่ยังคงก้องอยู่ในหอผู้ป่วยที่ไม่มีวันลืม จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องหอผู้ป่วยคืนที่ไม่มีใครอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืม ทุกที่ที่คุณอยู่ อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้ สวัสดีครับ